สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยมีข่าวดีมาบอกนะคะ ชาว Droprichgroup นะคะ หรือว่าใครที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วม หรือว่าอยากจะทดลองสินค้านะคะ ตัวนี้นะคะบริษัทนะคะให้มาแจกสินค้าฟรีนะคะมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ได้แก่ตัวแรกนะน้องบันของเรานะคะ เป็นคอลลาเจนผิวนะคะบำรุงผิวบำรุงเล็บบำรุงกระดูกนะคะ ได้เรื่องผมด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะได้เรื่องฝ้ากระจุดด่างดำทาน สิบสี่ วันนี้แบบดูแบบแบบว่าแบบผิวใสมากนะคะ เม็ดน่ารักมากนะคะ จะทานช่วงตอนท้องว่างนะคะ ครั้งละสองเม็ดนะ ตอนเช้าก็ได้หรือว่า ก่อนนอนก็ได้นะคะ เขาจะแจกนะคะ สิบห้า แคปซูลนะคะ มาในรูปแบบซองนะนะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะจะเป็นน้องบันเหมือนกันนะคะ จะเป็นตัวดีท็อกตัวนี้ love มากนะคะ เพราะว่าอะไรปกตินะเป็นคนที่เข้าห้องน้ำยากมาก ท้องผูกนะคะ พอได้ตัวนี้มานะคะ รู้เรื่องเลยนะคะนะคะ วิธีการชงก็ ชงนะคะ ผสมน้ำเปล่านะนะคะ ทานก่อนนอนนะคะ ตื่นขึ้นมาแล้วจะรู้สึกว่า อยากเข้าห้องน้ำนะคะ แต่ว่า ข้อดีคือไม่ปวดบิดไม่เจ็บท้องนะคะ ก็คือถ่ายคล่องนะคะ ซองเดียวท้องแบนท้องราบนะคะ ชอบชอบตัวนี้ชอบมาก love love ชอบทุกตัวเลยนะคะ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นตัวสเปลล่าอย่างที่คลิป ที่แล้วที่แนทนะคะ แจกไปนะคะ ตัวนี้เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ จะเป็นเจลลี่นะ อร่อยนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปรับผลิตภัณฑ์นะคะ ได้ตามลิงก์นี้นะคะ เออ ลืมอีกตัวหนึ่งนะคะ จะมีตัวไอ้ น้ำมันมะพร้าวนะคะ สกัดนะคะ ตัวนี้ก็ได้เรื่องเกี่ยวกับหุ่นด้วย ถ้าใครอยากลดน้ำหนักนะคะ สามารถเข้าไปรับได้นะคะ ตามลิงก์นะแนทจะปักลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ love love.